ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้มีกับข้าวสามเมนูมาต้อนพี่น้องครับพี่น้อง เมนูอั่นทั้งสามเมนูนี่ซื้อมาจากตลาดแลงอั่นบ้านทุ่งทรายเด้อครับหรือว่าตลาดเทศบาล ตำบลทุ่งทรายนะครับบ้านทุ่งทรายครับพี่น้องอยู่หลังเซเว่นบ้านทุ่งทรายนี่แหละครับ ครับเมนูแรกฝั่งซ้ายมือครับซ้ายมือของผมเด้อพี่น้อง ก็มีผัดไอ้ ผัดหมูใส่ถั่วฝักยาวครับ อันนี้ถุงละสามสิบบาทครับ แล้วก็ขวามือก็ ยำสันคอหมูครับพี่น้องโอ้ตัวนี้แซ่บขนาดครับ ถุงละสามสิบบาทคือกันครับแต่ก็ข้างบนนี่ก็ แกงเขียวหวานครับนี่ก็ถุงบักใหญ่เลยพี่น้องถุงละสามสิบบาท โอ้ถึงว่าถุงละสามสิบบาทได้เกินคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเนาะทั้งสามเมนูเนี่ยครับได้ว่าเกินคุ้มแล้วนะพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายกับบ้านหนองนกชุมเนี่ยนะครับบ้าน บ้านกับบ้านเดียวกับผมนี่แหละเป็น เป็นรุ่นพี่ครับเพิ่นมาอั่นเป็น พ่อค้าแม่ขายอยู่อั่นตลาด ตลาดเทศบาลตลาดสดตลาดแลงบ้านทุ่งทรายครับ เดี๋ยวพี่น้องสามเมนูนี่ครับนี่ อันผู้อัน ผู้เป็นน้องสาวนี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดยำคอหมูเด้อพี่น้องไอ้ยำไอ้สันสันคอหมูนะครับ ผู้เป็นพี่สาวก็สิเป็นแกงเขียวหวานกับ ผัดถั่วใส่หมูครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามกันครับพี่น้องแต่ว่าอยู่อั่น อยู่ตรงข้ามฟากกันครับ เข้าไปก็อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ แซ่บดีครับพี่น้อง ถือว่าสะดวกสบายครับเพราะว่าเราอั่น ตอนนี้ก็อยู่ร้านที่นอนครับบ่มีอุปกรณ์ทำมาหากินเอ้ยบ่มีอุปกรณ์ทำกับข้าวครับพี่น้อง อันนี้ก็เลยง่ายๆครับซื้อกินง่ายกว่า สามเมนูนี่เก้าสิบบาทครับ ถ้าเหมือนเดิมพี่น้องถ้าเราเฮ็ดเองครับโอ้เฮ็ดเองเก้าสิบบาทบ่อยู่หรอกครับนี่ เฉพาะ ซื้อหมูนี่ก็ขีดหนึ่งก็จะว่าเท่าเท่าเท่าใดแล้วพี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็ไก่อันนี้ก็หมู ครับ สะดวกสบายดีครับราคาประหยัดนะครับพี่น้องจับต้องได้ครับ สามสิบบาทถือว่าบ่แพงนะครับผมว่า ราคาพอดีพอดีครับ แล้วรสชาติเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บนะครับ นี่นะครับ นอกนั้นก็ตลาดแลงก็สิมีพวกอ่าไก่ย่างหมูย่างครับพี่น้องแล้วก็พวกตำบักหุ่งครับ พวกยำพวกทอดลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นครับ มีผักสดครับมีหมูสดมีไก่ มีปลาครับพี่น้องก็เหมือนตลาดสดทั่วไปแหละครับ แต่ว่าเตรียมมาค่ำแล้วเด้อครับประมาณห้าโมงกว่าๆนี่ก็เริ่มซาแล้วเด้ครับ มื้อนี้ผมไปห้าโมงยี่สิบนาทีพี่น้อง ยังร้านแกงถุงอยู่ร้านเดียวนี่ครับนี่สองสองเมนูนี่ ผมก็เกือบบ่ได้กินข้าวครับพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นขายดีว่าซั่นโอ้เก็บไปบักหลายละเจ้าหนึ่ง ผมก็ตกใจเลยแม่งสิหามีกับข้าวหยังให้ ผมกับเด็กน้อยกินน้อยเนาะกับพี่แพรวพี่พาวกินเนาะ ครับส่วนโกโก้ก็สิเป็นซื้ออั่นสันคอหมูมาพี่น้องแต่ว่าอั่นบ่บ่ได้ยำนะครับซื้อมาเป็นเนื้อเลยล่ะอันนี้ก็สามสิบบาทด้วยกัน โอ้ยโกโก้กิน <laughs> กินดีปานคนน่ะโกโก้ก็ได้ ครับ เพิ่นได้กินทีนึงแล้วเพิ่นติดใจเสร็จแล้วมาหน่อยโกโก้โอ้ยกินเอากินเอาพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันตอนโกโก้กินสันคอหมูเนาะพี่น้องโอ้แซ่บเพิ่นบ่เคยกินแต่แล้วตะกี้เพิ่นกินแต่หมูทอดกับไก่ทอดจั่งซี้ครับ สันคอหมูนี่เพิ่นพี่ก็เพิ่นก็สิอบครับอบใส่อั่นเครื่องอบ ฝาอบลมร้อนน่ะพี่น้องที่ว่าเป็นแก้วนะครับ เออมันรีดรีดไขมันออกไปในตัวโอ้แซ่บขนาดพี่น้อง โกโก้ได้กินติดใจเลยครับนี่กินคราวเดียวบ่ถึงห้านาทีเกลี้ยงตับ แซ่บหลายขีดหนึ่งโอ๊ยเพิ่นว่ามีอีกบ่ว่าซั่น <laughs> โกโก้น้อย กินดีกว่าคนกินดีปานคนน่ะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบแปดนะพี่น้องสิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเอ้ยหกสิบเจ็ดครับ โอ้สิย้อนเวลาไปตกปีหนึ่ง ครับมื้อนี้ก็มีกับข้าวมาต้อนพี่น้องสามเมนูเลยนะครับ สามเมนูนี่ก็กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องกินข้าวเจ้าหุงไว้เรียบร้อยแล้วครับข้าวเจ้า ทีนี้ก็น่าสิได้กินข้าวก่อนพี่แพรวพี่พาวครับพี่แพรวพี่พาวยังบ่หิว เพราะว่าอั่นหว่างหว่างแลงนั่นพ่อกลับมาจากตลาดก็ซื้อยำมาให้เรียบร้อยแล้วครับซื้อยำซื้ออั่น ไอติมมาให้เรียบร้อยแล้ว สาวๆโอ้กินจุขนาดได้ลูกสาวนี่ อย่างน้อยอ้วนปานหมูแล้ว นะครับพี่น้อง ลูกอยากกินหยังก็ได้กินนะพี่น้องเนาะเราเป็นพ่อเป็นแม่ก็กินทีหลังก็ได้ดอกครับ อันนี้ก็สิสิแบ่งกินก่อนจักหน่อยอยู่ดอกครับเพราะว่าพ่อผมว่าผมหิวข้าวแล้วเพราะว่ากลางวันนี่ผมต้มมาม่ากินพี่น้อง เริ่มแล้วครับเริ่มหิวข้าวแล้ว แต่มื้อนี้ก็ตัดหญ้าเบิดมื้อครับ ตัดหญ้าจนเครื่องตัดหญ้าไอ้ตัวอั่นมือจับหักเลยพี่น้อง <laughs> หญ้าหนาหลายครับ พอแต่บ่แล้วดีจ้อย มื้อนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดเคลียร์หน้าร้านครับพี่น้อง แล้วก็แล่นออกกำลังกายครับเลยเริ่มหิวข้าวแล้ว ครับสิแบ่งกินก่อนดอกเดี๋ยวสิไปถามลูกก่อนว่าสิเอาตัวไหนให้พ่อ สองเมนูนี่เขาน่าน่าจะเป็นของเขาแล้วพี่น้องนี่ของเขามักนี่ครับ สันคอหมู ยำสันคอหมูครับ แต่ว่ามีอีกเมนูหนึ่งพี่น้องก็เป็นเป็นหมูย่างครับหมูย่างเนี่ยผมบ่ได้ซื้อมาเพราะว่าเพิ่นว่ามันมันติดมันจักหน่อยครับ ผมก็เลยว่าเอาเลือกเอาเนื้อ เนื้อล้วนๆมาดีกว่าครับ อันเมนูอันอีกเมนูหนึ่งก็ไปเที่ยวหน้าพู้นล่ะพี่น้องครับ พี่เพิ่นเอ่อตลาดนี้ขายทุกๆทุกวันจันทร์วันอังคารนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับหยุดพุธกับอาทิตย์เด้อพี่น้อง เพราะวันพุธนี่สิชนกับตลาดวันพุธบ้านทุ่งทรายครับ วันอาทิตย์สิชนกับตลาดนัด วันอาทิตย์บ้านหนองชุมกับกับบ้านคลองสุขใจครับ วันพุธกับวันกับวันอาทิตย์นี่ ตลาดปิดเด้อพี่น้องนะครับเด้อถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาสิมาซื้อข้าวอยู่ตลาด ซื้อแนวอยากแนวกินอยู่ตลาดสดเทศบาลครับ เป็นตลาดแลงนี่ครับพี่น้องครับ บ่ขายเลยครับเด้อแต่ว่าตลาดเช้าครับตลาดเช้าก็ขายทุกมื้อเลยครับตลาดเช้า ตลาดเช้านี่กับข้าวสิถูกกว่าจักหน่อยอยู่ครับพี่น้องถุงละยี่สิบบาทครับถูกกว่า ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทถูกกว่าครับแต่ว่า อันนี้ก็สิได้ปริมาณหลายกว่าอยู่ สมราคาล่ะครับพี่น้องสามสิบบาทก็สมราคานะครับ ตลาดบ้านทุ่งทรายก็สิมี ตลาดเช้าขายทุกวันทุกมื้อนะครับ ตลาดแลงสิยกเว้นวันพุธกับวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับ ถ้าได้มาทำการทำงานอยู่แถวๆนี้ครับก็ บอกพี่น้องว่าเออ สามารถซื้อกับข้าวได้ มื้อใดเวลาใดนะครับ ตลาดนี้ก็สิช่วงบ่ายๆครับตลาดแลงนี่ช่วงบ่ายๆก็เขาเจ้าก็เริ่มเปิดแล้วครับพี่น้อง นอกนั้นก็สิมีพวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวมันไก่ครับยามมื้อแลงก็พอมีขายอยู่ครับอยู่แถวๆเซเว่นน่ะครับ อยู่จุ่มเซเว่นน่ะครับพี่น้อง เอ้าโกโก้เห่าเห่าหยังน้อโกโก้ สายป่น อันถูกพี่ๆกวนแล้วมั้งครับนี่โอ้พี่น้อง อ่ะกล้องโฟกัสพอดีครับ โอ้นี่แหมนี่แหมพี่น้องเอ้ยนี่แหม โอ้โฮพี่น้องเอ้ยครับ พอไปนำน้ำลายไหลไปพี่น้อง นี่แหละผมของมักผมเลยล่ะครับนี่ แต่ว่าของโกโก้เพิ่นให้น้ำจิ้มมาอยู่ครับ แต่โกโก้ก็สิบ่ได้ใส่น้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะโกโก้ก็สิกินเนื้อ เอาเนื้อเปล่าๆล่ะครับ นี่พี่น้อง แซ่บขนาดครับ ถ้ามื้ออื่นถ้ามีโอกาสได้ไปซื้อของอยู่ร้าน ของพี่นี่ครับพี่แกงถุงนี่ผมจะซื้อเอ่อต้มต้มไข่ปลามาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ผม ผมไปร้านเพิ่นเป็นร้านสุดท้ายครับก็เลยว่าเออเราซื้อมาหลายอย่างแล้วก็เลย ก็เลยว่าเป็นมื้ออื่นดูครับเพิ่นต้มไข่ปลาพี่น้องน่าจะเป็นพวก ไข่ปลาตะเพียนครับ โอ้โฮถุงละห้าสิบบาทก็ถือว่า น่ากินมากนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าพี่น้องนะครับเด้อ ครับแต่ว่าถ้ามื้ออื่นถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็สิได้ไปซื้อร้านเพิ่นอยู่ดอกครับ สิเอาต้มไข่ปลามาสู่พี่น้องกินให้พี่น้องเบิ่งครับโอ้ยนวลไข่ปลาพี่น้องเอ้ยครับมันส่ำกำปั้นผมนี่แหละ ถุงละห้าสิบบาทถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้อง โอ้ยแต่แซ่บคัก นี่ครับพี่น้องเนาะกินกับข้าวเหนียวเอ้ยกินกับข้าวเจ้าร้อนๆครับพี่น้องข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ครับ แซ่บขนาดพี่น้องเอ๋ย นะครับยั่วๆพี่น้องครับพี่น้องยั่วๆ วันนี้มาแซ่บๆยั่วๆนำกันครับ นี่เลยพี่น้อง อันนี้ก็สิขอแบ่งเงินพี่แพ้ข้าวกินจักหน่อยอยู่ครับ ให้พ่อกินนำแหน่สบายเนาะ นี่พี่น้อง เมนูนี้ก็จะเป็นของพ่อแหละครับนี่ ผักนี่จะเป็นของพ่อเบิดละ ลูกสาวก็บ่กินผักครับพี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นจั่งใดลูกเด็กน้อยสมัยนี้กินยากคักผักก็ได้บอกให้กินแหน่ลูกเอ้ยมันช่วยระบาย กินแต่เนื้อ เวลากินข้าวนำกันส่วนมากพ่อก็สิกินผักแหละครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเนาะลูกๆก็สิกินเนื้อหมูเนื้อไก่ไปเนื้อปลาไปครับ เอาละยุ่งมาแล้ว อืม ยั่วๆยั่วๆเอาเดี๋ยวเอาของโกโก้มาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ อ่าอยู่ในถุงนะพี่น้องอยู่ในถุง นะครับของโกโก้โอ้ยได้กินของแซ่บแท้ลูกไส้หลาพ่อนี่แม่ ครับของโกโก้ นี่ครับ นี่สามสิบบาทนี่ครับพี่น้อง ขีดหนึ่งครับขีดละสามสิบบาท สันคอหมูอันนี้เป็นเนื้อล้วนๆนะครับเนื้อล้วนๆบ่มีบ่มีนั่นติดเลย ก็มีน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเนี่ยอาจจะไว้ผมอาจจะไว้เฮ็ดกินครับเพราะว่า ผมผมมึงผมซื้อไข่มาแล้วพี่น้องก็สิต้มไข่แล้วก็กินกับน้ำจิ้มตัวนี้ก็แซ่บดีครับอาจจะเป็นมื้อเช้าก็ได้ ซื้อไข่มาสี่ห้าหน่วยนะครับ นี่พี่น้องลูกไส้หลาผม <laughs> โอ้ยกินของดีเลยเนาะ อิจฉาคนหมาพี่น้อง <laughs> ลูกไส้หลาผมสุดๆเลย เอ้ยลูกเอ้ย มาอยู่นำพ่อคือบ่บอกบอกเลขพ่อแหน่โกโก้เอ้ย บอกเลขพ่อเนี่ยพ่อสิซื้อให้กินทุกมื้อเลยนี่ อันไปเบิ่งเว้าหรือว่าหรืออันนี้นะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอยู่ร้านเพิ่นครับเพิ่นเป็นตอนส่ำแขนนี่ล่ะสี่ห้าตอนโอ้ยจะแซ่บครับพี่น้อง ซอยแล้วกินน้ำจิ้มครับพี่น้องเนาะ ซอยคาเขียงน่ะกินกับน้ำจิ้มตัวนี้พี่น้องเอ้ยคือดิ แซ่บคือดิฟินน่าดูครับ เดี๋ยวอั่นขายของดีๆพี่น้องอยู่ดีมีแรงก็สิซื้อพวกฝาอบลมร้อนครับมาไว้ถ้าอบ อิหยังกินครับ เมนูแรกก็สิเป็นพวก ไส้อ่อนนี่แหละผม อบไส้อ่อนกินล้างหน้าพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอั่นขายของดีๆครับช่วงนี้ก็โอ้โหช่วงนี้ก็เงียบโพด การค้าการขายเงียบคักเงียบแน่ ก็ยังขยับซื้อหยังบ่ได้ครับพี่น้อง แค่ซื้อกับข้าวกินแต่ละมื้อก็ยังยากอยู่ครับ เงียบเงียบเกินค้าขายเงียบเกินหลังปีใหม่มันเงียบกริบ อันนี้ก็สิมุมขึ้นบ่ล่ะโกโก้ก็ได้ แต่ว่าซื้อ อั่น ปิ้งไก่มาให้กินสองสามปิ้งล่ะพี่น้อง ซื้อปิ้งไก่มาสองปิ้งแล้วก็ตูดไก่มาไม้หนึ่งครับ เพิ่นก็ฟาดไปแล้วล่ะสามไม้นี่เกลี้ยงตับ กินเก่งหลายโกโก้น้อยก็ได้ กินดีกว่าคนพู้นล่ะ โอ้ยยุงพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องยุง ยุงยุงยุงยองผม ครับพี่น้องก็มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับเด้อยังบ่ได้กินโชว์พี่น้องนะครับ มาถ่ายยั่วๆพี่น้องนะครับ กับข้าวของคนสามอย่างของโกโก้อย่างหนึ่งครับ หมาน้อยโกโก้ก็กินดีกับผมบ่ล่ะหมาน้อยโกโก้ โอ้ยบักไส้หลาพ่อนี่คือกินดีกับพ่อแท้ ไส้หลา บักไส้หลาหมอนกิว มีแต่นอนครับมื้อหนึ่งกินแล้วก็นอน แล้วก็ออกหาแล่นเล่นครับ ความสุขของโกโก้คือการกินแล้วก็นอน เลี้ยงเขาอิสระเขาก็มีความสุขล่ะพี่น้องโกโก้ก็ได้ครับก็อยากกินหยังเขาก็ได้กินครับ อยากเล่นหยังไดก็ได้เล่นครับ สุขภาพเขาแข็งแรงอยู่ดีอยู่โกโก้ก็ได้ นี่ครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อครับ พี่น้องทั้งอยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลครับอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ เอากับข้าวมาอ้างหน้าพี่น้องเอากับข้าวมายั่วๆพี่น้องเลยครับ นี่ก็สิเป็นเมนูหลักเลยพี่น้องนี่เขียวหวานนี่ครับ บ่ว่าจะเป็นอยู่ร้านของพี่ชาญก็กินเมนูหลักครับอยู่ทุ่งทรายก็เมนูหลักครับ อันนี้ก็มีทั้งตลาดเช้าตลาดแลงเด้พี่น้อง อันนี้ มันพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมักเฮ็ดนำกันครับ เฮ็ดแล้วแต่ฝีมือผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแกงเขียวหวานนี่จะเป็นเมนู อั่น ประจำ ประจำตลาดเลยแหละครับนี่ อยู่ตลาดวันพุธกับตลาดวันอาทิตย์ก็มีเด้อครับเด้อแกงเขียวหวาน เป็นเมนูหลักที่ว่าพ่อพ่อค้าแม่ขายเพิ่นชอบเฮ็ดมาขายครับ ครับก็ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องนะครับเด้อครับมาเป็นกำลังใจกันหลายๆครับพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อแซ่บๆนำกันครับ